รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
คุยยกบ้านมูยกสยาม
แต่คำถามแรกเลยนะครับผมจะกู้ได้ตรงไหนครับผม
สายมูเขาก็จะบอกว่าถ้ามาที่วัดกู้เนี่ย สามพระหนึ่งเจ้า
อ่า
สามพระหนึ่ง
อ่า
ใช่
เจ้าต้องไหว้ให้ครบ
ค่ะ
เป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยก็ว่าได้ที่จิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้าตากสิน
สวัสดีค่ะพบกันในรายการคุยยกบ้านมูยกสยา
สวัสดีครับ คุยยกบ้านมูยกสยามพบกับชนะพลครับผม
ม ชนรัศมีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนพี่ทิพย์
บรรยากาศดีใช่ไหม
แฟนคลับนกพิราบมารอเพียบเลย
มีแฟนๆมาให้กำลังใจ
แฟนคลับ มาให้กำลังใจเพียบเลย
อยู่ริมน้ำแบบนี้จะพาแจ็คแล้วก็คุณผู้ชมนะคะ
เออ
มาอีกหนึ่งจุดที่ทิพย์อะชอบมาก นั่นก็คือ วัดกู้ค่ะ
เดี๋ยวนะ
ฮะ
พี่ทิพย์
ค่ะ
ลืมเตรียมเอกสารมาแล้วจะต้องทำยังไงบ้างเนี่ยดอกแพงไหมคุณพามารู้ใจมากช่วงนี้ร้อนเงินลูกจะเปิดเทอม
ไม่ใช่ คือชื่อวัดอะวัดกู้
เออ
แล้วก็ที่เนี่ยเป็นที่ที่นอกจากจะบรรยากาศดีแล้วเนี่ย มีจุดสักการะที่สายมูอะเขาพลาดไม่ได้โดยเฉพาะชาวนนทบุรี
อ๋ออันนี้ชื่อวัดนะ
ชื่อวัด
วัดกู้ถ้าอย่างนั้นที่นี่น่าจะมีอีกชื่อหนึ่งที่คนรู้จักกันว่าวัดพระนางเรือล่ม
อ่า ใช่คือบางค่นก็อาจจะเรียกว่าวัดพระนางเรือล่ม
นี นี่
แต่ที่มาที่ไปทำไมชื่อวัดกู้หรือวัดพระนางเรือล่ม แล้วก็ที่เนี่ยมีประวัติความเป็นมายังไงเนี่ย ในฐานะลูกพระนางพลาดไม่ได้ที่เดี๋ยวพี่จะพาแจ็คไปถามผู้รู้จริงๆอ้าว
ครับ ใครคือผู้รู้ของเราในวันนี้ครับ
ก็ต้องท่านเจ้าอาวาสสิเจ้าคะ
อ๋อท่านเจ้า ไปครับ
เอออ่ะไป
โอ้ย
ค่ะกราบนมัสการนะคะ ท่านพระครูวิมลเจ้าอาวาสวัดกู้ค่ะ
เจริญพร
ครับผม
จ้าเจริญ
คำถามแรกเลยนะครับ ผมจะกู้ได้ตรงไหนครับผม <laughs> พอดีพอดีร้อนอยู่เหมือนกันครับผม
เออ วัดนี้เขาไม่ได้มีให้กู้
ก็ตอนแรกเปิดรายการมาก็คิดแบบนั้นเลยพอวัดกู้เสร็จคิดในใจว่าเอ๊ะมีให้กู้แล้วผ่อนแล้วก็คืนดอกยังไง
เป็นชื่อวัดเฉย
เออ
อ๋อ
ๆ เดิมทีเดียวชื่อว่าวัดท่าสอน เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวี อัครมเหสีของรัชกาลที่ห้า
ครับ
ท่านเสด็จประพาสพระราชวังบางปะอินผ่านทางบ้านบางพูดนี่แล้วเกิดอุปัตวเหตุเรือล่ม กู้ศพขึ้นมาก็เลยชื่อว่าวัดกู้ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
อ่า
อันนี้คือสายมูเขาก็จะบอกว่าถ้ามาที่วัดกู้เนี่ย สามพระหนึ่งเจ้า
อ่า
สามพระหนึ่งเจ้า
อ่า
ใช่
ต้องไหว้ให้ครบอืม
ค่ะซึ่งจุดที่เราอยู่ตรงนี้ก็เป็นพระจุดที่หนึ่งด้วยไหมเจ้าคะ
จุดที่หนึ่งจุดที่หนึ่งพระประธานในอุโบสถที่เราเห็นอยู่นี้เป็นเรียกว่าหลวงพ่อสำเร็จ
อืม
ตอนนั้นมีปัจจัยอยู่ประมาณสัก สองหมื่น บาทก็ไปถามช่างช่างเรียกราคาค่าหล่อมาห้าล้านห้า
อื
จาก
ม
ห้าล้าน
สองหมื่นโอ้โห
ห้าล้านห้าเราก็ไม่รู้จะทำไงก็อ่ะก็ไปจุดธูปกลางแจ้งบอกว่าถ้าเกิดมีบุญบารมีจริงๆก็ขอให้
อืม
หลวงพ่อองค์นี้สำเร็จด้วยเถอะ
อืม
หล่อให้สำเร็จเราก็ติดป้ายหน้าวัดไปป้ายหนึ่ง เพื่อโฆษณาว่าจะมีการหล่อพระแต่ปรากฏว่าวันนั้นทั้งซอยต้องปิดซอยคน คนเดินเข้ามาในวัดเป็นพันๆหมื่นๆ
โอ
ตก้ใจเราก็ตกใจคนทำไมมันเยอะขนาดนี้มานับปัจจัยได้หกล้านกว่า
โอ
โอ้โห
้
เป็นแบงค์ยี่สิบเกือบทั้งนั้นเลยเหรียญทั้ง
โอ้โห
วัน
นั้นเลย
สาธุมากเลย
ที่หล่อเลยนะครับโอ้โ
อ่าวัน
อะค่ะ
ห
ที่หล่อเลย
อืม
วันที่หล่อเลย
วันวันที่หล่อได้หกล้านกว่าพอหล่อเสร็จก็แกะแบบออกมาหล่อไปแล้วปรากฏว่าไม่เป็นทองเหลือง
อืม
กลายเป็นสนิมเขียวเขาเรียกสีเขียวเลย สีเขียวก็เออยิ่งแปลกใหญ่
อืม
เพราะหล่อพระมาเป็นร้อยๆองค์ไม่ไม่เคยเป็นแบบนี้ เราก็บอกเอ๊ะสีเขียวมัน มันไม่ใช่สีของพระมันต้องสีเหลืองๆ
ครับ
ก็อยากจะปิดทอง ก็จุดธูปอธิษฐานอีก บอกว่า ขอปิดทององค์นี้ให้เป็นสีทองอร่าม
อืม
เสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นก็ให้พระไปซื้อสีทองไอ้สี สีรองพื้นสำหรับทาทองมาเป็นสีขาวพอเที่ยงคืนพระก็ไปตามที่กุฏิ บอกว่าทาเสร็จแล้ว มันเหมือนกับมุกเลย ให้มาดูหน่อย เราก็มาพิจารณาดูเออมันมันสว่างไสวดีแล้วก็สวยดี สงสัยหลวงพ่ออยากจะได้สีขาว
อ
โอื
ม
<laughs> คิดว่านะ
้ ครับ
ค่ะ
ก็เลยบอกเอ้ยไม่ต้องเสียเงินค่าปิดทองแล้วเอาสีรองพื้นนี่แหละ
อืมอืม อาก็คือสิ่ง
อ๋อ
ปัจ
ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี้เลยนะคะ
อ่าปัจจุบันนี้ก็ใช้แค่สีแค่พันกว่าบาท
โอ
อ๋อ
ทา
้
ก็เลยให้ชื่อว่าหลวงพ่อสำเร็จ
โอ้ยสาธุ
เพราะว่าตั้งแต่วันที่หล่อคือจุดธูป
อ่าสำ อ่าสำเร็จในวันเดียว
ขอให้สำเร็จในวันเดียว
อืม
นะฮะ
<laughs> แล้วก็
แล้วสอที่สองล่ะคะ
สมปรารถนาหลวงพ่อสมปรารถนาอยู่ในวิหารเป็นโบสถ์เก่า สมัยก่อนเป็นโบสถ์หลังเล็กๆแล้วก็มีหลวงพ่อองค์หนึ่งเรียกว่าหลวงพ่อสมปรารถนามีจิตรกรรมฝาผนัง เป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยก็ว่าได้ที่จิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้าตากสิน มีที่เดียวในประเทศไทย เดี๋ยวเราก็จะพาไปชมกัน
อ
อืมื
มอ่าอ่า
อืมสมปรารถนาแล้วก็มีสมหวังด้วยหลวง
เออใช่
สมหวังด้วย
พ่อสมหวังค่ะ
ใช่หลวงพ่อสมหวัง
อืม
เป็นพระพุทธรูป ปางสายญาติหรือพระนอนนั่นเองยาวที่สุดในจังหวัดนนท์
อืม องค์ใหญ่มากค่ะ
อ่าแล้วก็อายุอายุถึงสามร้อยปี
อืม
กรมศิลป์ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานด้านหลังก็จะมีเรือพระที่นั่งกรมศิลป์ขึ้นทะเบียนไว้เหมือนกัน
สำเร็จสมบัตินาสมหวัง
อ่าใช่
อืม
แล้วก็ต้องมาไหว้อีกหนึ่งเจ้า
หนึ่งที่
โอ้ต้องบอกว่า อันนี้ทั้งโซเชียลเลยนะครับ บอกมาที่นี่
<laughs>
คนมุ่งมาเรื่องความรัก
ใช่ใช่
อืม
เพราะ สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์เนี่ยเป็นมเหสีรัชกาลที่ห้าที่มีความมั่นคงต่อความรักเป็นมเหสีที่ทรง รัชกาลที่ห้าทรงโปรดมากที่สุด
ก็เลยเป็นเรื่องของความรัก
อ่าใช่เดี๋ยวก็จะพาไปไหว้เหมือนกัน
อ่า ได้ครับงั้นเดี๋ยวเราไปไหว้กันดีไหม
ค่ะ
อ่า
<laughs> อ้าวเจริญพร โบสถ์หลังนี้
ค่ะ
อายุประมาณสองร้อยปี
โอ้
องค์พระนอนที่ใหญ่มาก ใหญ่ที่สุดเลยใช่ไหมคะพระอาจารย์คะ
ยาวที่สุดในจังหวัด
อ๋อ
ยาวที่สุด
นนท์
เราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแบ่งเบาเวลาเกิดภัย เชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย ไทยทิป mini size ขนาด สามสิบ กรัม มีวางจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ไปเดี๋ยวไปถ่ายต่อละ
เดี๋ยวดิ
ฮะ
จำสคงสคริปต์อะไรยังไม่ได้ตอนนี้
เอา
ผมว่าตอนนี้สมองผมขาดโอเมก้าสามเดี๋ยวผมขอตกปลาเอาโอเมก้าสามก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำกำลังขึ้นเลย
เขตวัดไม่ต้องให้เราโอเมก้าสามไม่ต้องตกปลาแถวนั้นเอาเอาเอาเดี๋ยวพี่เอาให้นี่
ฮะ เฮ้ย
นี่
โอเมก้าแบบไม่ต้องทำร้ายใคร
เอ อ มีทั้งสองแบบมีทั้ง C Passion Fruit ซึ่งก็มีโอเมก้าสามวิตามิน บี สิบสองเออแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น
นี่แหละ
C Lutein Plus Berry โอเมก้าสามเหมือนกันวิตามิน
เอา
A เลือกเถอะเอาที่เราสบายใจกรุณาอย่าตกปลาในวัดแถวนี้เลย
งั้นผมเลือกนี่เลยฮะ C Passion Fruit ครับผมนี่คือใช่เลย
อ่า เออ
แบบที่ตามหาอยู่
อร่อยสดชื่นดื่มง่ายด้วยนะ
ขอบคุณมากครับดีแล้ว
เออ
อืม
อุ๊ยกินบ้างได้ไหมอ่ะ
เอ้ยรู้สึกดีอ่ะ รสชาติก็ด
หอม
ี
หอม
เออ โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
รสชาติดี
โอ้โห
ไปทำงานต่อได้แล้วค่ะไปเลยค่ะ
ไอ้เรื่อง ไอ้เรื่องงกนี่ใช้ได้เลยงกกับน้องนี่ประจำเลยอะไรเราอะ
โหหลวงพ่อหาเข้ามาที่โบสถ์เนี่ยรู้สึกถึงความขลังมากเพราะว่าเป็นโบสถ์เก่า
โบสถ์หลังนี้เป็นสมัยก่อนเป็นโบสถ์ปัจจุบันนี้ใช้เป็นวิหารสำหรับกราบไหว้เฉยๆ
อืม ค่ะ
อายุประมาณสองร้อยปี
อืม
สร้างโดยพญาเจ่งทหารเอกของพระเจ้าตากสินมหาราชมีจิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลธรรมดาไม่ใช่ พระพุทธเจ้าหรืออัครสาวก ชั้นบนน่าจะเป็น เทพชุมนุม
ค่ะ
ชั้นบน ชั้นที่สองเกี่ยวกับ พระเจ้า พระเจ้าห้าร้อยชาติก่อนที่พระพุทธเจ้าจะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ รอบกลาง
ครับ
ส่วนรอบล่างนี่จะเป็นเกี่ยวกับประวัติของพญาเจ่ง พญาเจ่งเกิดที่ พระธาตุมุเตาในพม่า
อืม
อ๋อ
อันนี้พระธาตุมุเตา
ครับ
ภาพที่สองอันนี้ ท่านไปช่วยรบที่ภาคเหนือ
อ๋อ
อ่า ภาคเหนือก็จะมีเจดีย์สัญลักษณ์ของภาคเหนือ
ครับ
แล้วก็ภาพนี้เป็นภาพสำคัญที่สุดที่กรมศิลป์ อนุรักษ์ไว้แล้วก็พยายาม ภาพที่อื่น ก็จะไม่ไม่ไม่ชัดเจนเขาบอกว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นของแท้ที่ชัดเจนที่สุดก็คือพระเจ้าตากสินอยู่ใน ในบนดกนี้
ครับ
พระเจ้าตากสินแล้วก็มี พญาเจ่งตอนแรกมีพญาเจ่งอยู่นี่คอยมาเฝ้า
ครับ
แล้วก็ไปรบที่ด่านเจดีย์สามองค์ตรงนู้นท้ายเห็นไหม
อ่
อืมค่ะ
ด่านเจดีย์สามองค์
า
จิตรกรรมฝาผนังอันนี้ก็ประมาณสองร้อยปี
ค่ะ
ด้านบนจะเป็น รูปดอกไม้เรียกว่าดอกพุตาน
อืม
ด้านนอกก็เหมือนกัน จะเป็นรูปดอกพุตาน
ค่ะ
โอ
เป็นผู้ระยะ
้
ค่ะ
คนที่มาไหว้ก็จะมาไหว้หลวงพ่อสมปรารถนามาดูภาพจิตรกรรมฝาผนังบางคนนึกว่าแจกันจีน แต่ที่จริงเป็นแจกันมอญ
โอ
อ่า
วัน
้
แจกันมอญ
นี้แจกันมอน
อ่าแจกันมอญ
โอ้
คล้ายๆแจกันจีนซึ่งอายุที่ราวประมาณสองร้อยปี
โอ้
อ้าวเดี๋ยวเราไปจุดที่สามอันนี้จุดที่สองเราไปจุดที่สามกันที่พระนอน
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ
นี่คืออีกจุดหนึ่งที่เป็นที่สุดของชาวนนทบุรีเหมือนกัน
ใช่ <chuckles> เพราะว่าเป็นองค์พระนอนที่ใหญ่มาก ใหญ่ที่สุดเลยใช่ไหมคะพระอาจารย์คะ
ยาวที่สุดในจังหวัด
อ๋
ยาวที่สุด
นนท์
อ
ผมยังยาวมาก
ยาวถึงสามสิบเก้าเมตร
ค่ะ
อ๋อ
โอ้โฮ
แล้วก็เป็นโบราณสถานด้วยกรมศิลป์ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานด้านหน้านี่จะเป็นพระนอนด้านหลังจะเป็นวิหารเรือ
ค่ะ อืม
อ่า ครั้งแรกๆเลยวัดนี้จะไม่มีสิ่งก่อสร้างเลยมีเฉพาะพระนอนองค์นี้เป็นองค์แรก
อ
อ๋อ
ื ม
คือยังไม่มีวิหารครอบอะไรอย่างนี้ไม่มีเลยฮะอืม
น่าจะ อ่ายังไม่มีเลย
ความศักดิ์สิทธิ์ของพระนอนองค์นี้ที่ผู้คนสายมูทั้งหลายมักจะมากราบไหว้ขอเป็นเรื่องอะไรคะ
ให้มีชีวิตยืนยาวอะไรพวกนั้นมากกว่าเพราะ
อ๋อพระองค์ท่านยาว
เพราะองค์ท่านยาว
อืม
ก็เลยเชื่อเรื่องว่าชีวิตยืนยาว
อ่าใช่แล้วก็มีความสุขความเจริญอะไรพวกนั้น
อ่า ครับอืมนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้
เห็นบอกว่าที่นี่มีการถวายไก่แบบเป็น ๆ ด้วยเหรอคะพระอาจารย์
เออครั้งแรกเลยตอนที่ฉันมายังไม่มีไก่เลยแม้แต่ตัวเดียว
ค่ะ
ก็มีโยมคนหนึ่งเอาไก่แจ้มาถวาย ตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ต่อต่อมาก็เอามาถวายพระนอน มันก็เยอะตอนนี้เป็นร้อยๆตัวแล้วที่วัด
โอ้เขาเชื่ออะไรยังไงคะเขาถึงเอาไก่แจ้ตัวเป็นๆมาถวายอะค่ะ
เป็นร้อย เออ เขาเชื่อว่าจะมีเป็นมงคลแล้วก็จะได้ถูกหวยอะไรพวกเนี้ย
อา
แล้วไก่มันก็เรื่องเป็นเรื่องแปลก ที่เวลาคนจะไปซื้อหวยมันก็จะกระโดดขึ้นไปบนอะไรอะแผงแล้วอ่า
อ๋อแล้วไปจิกเลือกใบให้เหรอคะ
เฮ้ยโอ้โ
ใช่
แจ็ค
หต้องแล้วล่ะเออเออ
แจ็ค
ก็เลย
เป็นเรื่องแปลก
เอ
ก็เลย
เป็นเรื่องแปลก
อ
ก็เลยคนก็จะชอบมาแล้วก็มาไหว้แล้วมาขอพรแล้วก็มาซื้อลอตเตอรี่อะไรพวกนี้
ค่ะ อืม
โอ้โห สาธุเลย ทำไมครับ ชีวิต ปังและยังต้องติดแกรมด้วยเหรอครับผม <laughs> คืออะไรเอาน้ำมันมะกอกมา
เออ
มาเติมน้ำมันตะเกียงเหรอ
ที่บ้านมีพอดี อันนี้ไม่ได้เป็นเคล็ดลับสายมูแต่อย่างใดนะ
<laughs> นึกว่ามีเคล็ด
แต่เผอิญที่บ้านมีอยู่
นึกว่าเป็นเคล็ดลับทำยังไงถึงจะปังแบบติดแกรม
ค่ะ เออแต่ก็นั่นแหละขอให้เป็นน้ำมันที่แบบใช้ได้
โอ
เอ้อ
ใช้ได้นะครับอันนี้น้ำมันพืชเหมือนกันเพราะว่าเขาบอกว่าเติมน้ำมันตะเกียงให้ใช้น้ำมันพืช
อืม
เพียงแต่ว่าจะเป็นน้ำมันพืชที่จุดเดือดจะต่ำกว่าน้ำมัน
อ่า
พืชแบบอื่นครับผม นี้เข้ามา พี่ทิพย์นี่น้ำตาคลอเลยนะ
ทุกครั้งเลยค่ะพระอาจารย์ถ้ามา
อืม
เจริญ
ทุกครั้งมากราบก็จะตื้นตัน
ทำไมคุณเป็นกุหลาบสีขาว
อัน สีขาวเนี่ยเป็นสีที่สมเด็จพระนางเจ้าทรงโปรด
อืม
ทรงโปรด
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อ โดยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม สิบเอ็ด สิบเอ็ด Singles Day โสดไม่โสดก็สั่งได้ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอทไทยทิปช็อป
ตอนเนี้ยสับปะรดพริกเกลือยูสุมาแรงมาก จริงเป็นน้องใหม่ที่คนแบบสั่งเยอะมากอ่ะ
ใครๆเขาก็รู้
เอาเหรอ
เออ
เผือก
สับปะรดพริกเกลือยูสุเป็นสับปะรดภูแล
นี่ดู จริง ถูก
แล้วก็นี่ของ
หอมมากอ่ะขอบอก
ของไทยทิพย์ของไทยทิพย์
ระหว่างแบบถ้าเกิดเรากำลังเดินหรือเราไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยบางทีระหว่างพักอ่ะขอแนะนำเลยนะ
อืม อืม
นี
อ่ืม
ชิ้นเบ้อเร่อเบ้อลัก
อืม อืมใครๆก็รู้
อร่อย
อืม
มันหนึบมะ
หนึบแล้วก็
หอม
หอมพริกเกลือยูสุ
อืม
คือมีความเปรี้ยวหวานมันเค็มครบอยู่ในคำเดียว
ครบจริง พี่อะชอบมากถ้าเดินทางนี่พี่ต้องมีพกบางทีก็แอบแบบใส่กระเป๋า
อืมหอมมากอืม
เป็นแบบเม็ดๆอย่างเงี้ย
อืม อืม
อร่อยเลยอะ
อืม
หาซื้อได้ที่ไหนนะเนี่ย
อืมง่าย หาซื้อได้ในบิ๊กซี
บิ๊กซีเนี่ยถ้าเป็นบิ๊กซีจะมี
ราชดำริ
มีมะม่วงพริกเกลือยูสุ
อืม
สับปะรดเนี่ยจะอยู่ที่ King Power รางน้ำ
ขับรถเนี่ย
แล้วก็ที่สนามบิน แล้วก็สั่งซื้อออนไลน์ ใครที่เป็นแฟนท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะมีมะม่วง original แล้วก็มะม่วงพริกเกลือยูสุ
มะม่วง อืม อืม
คือแต่ว่าถ้าเกิดสั่งออนไลน์อ่ะก็มีทุกชนิดเลยอืม
อ
หืรือว่าใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นกูเม่มาร์เก็ตก็มีกูเม่มาร์เก็ตนี่จะมีมะม่วง
ม ใช่
original
ใช่ แต่ผมว่าชอบ
ฟูดแลนด์
ผมชอบไปซื้อที่สนามบิน เพราะอะไรป่ะ เพราะว่า
อ่าซื้อเสร็จหิ้วไปฝาก
เพราะว่าใช้ส่วนลดของ King Power ได้ด้วย
อ่า ถ้ามีกระดาษ ถ้ามีกระดาษก็ใช้ได้ด้วย
อืม
สวยมากอ่ะ
สวยมากพระตำหนักสีขาว
เออ
โอ้โห
เป็นแบบลายฉลุแบบสวยมาก
อืม
เออ
ใช่แล้วก็สดชื่นมากด้วยที่นี่
แล้วเคยคิดที่จะเอามาเผื่ออีกคนด้วยไหม เออ เอามากินคนให้กินต่อเหรอ
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> กันเองกันเอง ตอนนี้เราอยู่ที่พระตำหนักนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อกี้เข้ามาพี่ทิพย์นี่น้ำตาคลอเลยนะ
อืม
เออก็ทุกครั้งเลยค่ะพระอาจารย์
อืม อืม
อ๋อเจริญ
ถ้ามาทุกครั้งมากราบก็จะตื้นตันแล้วก็มันก็เป็นเอง <laughs> อืม
อ๋อนะครับ แล้วก็ส่วนนี้คือส่วนที่เป็นหุ่นขี้ผึ้งเหรอครับ ใช่ไหมครับ
อ่าใช่
โอ
มีสองชั้น
้ ครับ
เอ่อสำหรับตำหนักเนี่ย เป็นจุดไฮไลท์ของวัดก็ว่าได้
ครับ
ครั้งแรกเลยเป็นศาลไม้แล้วก็ผุพังไปตามกาลเวลา
อืม
หลังที่สองเป็นปูน แต่หลังไม่ใหญ่มากนักเมื่อปีห้าสี่น้ำท่วมหนัก ทำให้พังเสียหายทางวัดก็รื้อ รื้อออกแล้วก็ระดมทุนสร้างอาคารหลังนี้ขึ้นมาโดยการสร้างครอบหลังเก่า
อื
อืม
ม
หลังเก่าจะอยู่ใต้นี้
ค่ะ
อืม
เพื่อไม่ให้จุดมันเคลื่อนที่
อืม
เราก็เลยสร้างขึ้นมาหลังนี้ถือว่าเป็นหลังที่สาม ที่ประกอบด้วยสองชั้นชั้นล่างและชั้นบนเป็นหุ่นขี้ผึ้งของสมเด็จพระนาง
ครับ ครับ
อืม
เจ้า
ครับ
อืม
ซึ่งใครที่มาสักการะนะครับ ก็เนี่ยฮะ จะทราบว่าจะต้องเตรียมเป็นกุหลาบสีชมพู
อ่าใช่
อืม
แล้วก็ตัวหมากพลูครับนะฮะ
ค่ะ
ก็มาถวาย
ใช่
แต่ เอ่อ คุณชลรัศมีครับ ทำไมคุณเป็นกุหลาบสี
อัน
เออ
สีขาวเนี่ยเป็นสีที่สมเด็จพระนางเจ้าทรงโปรด
ขาว
อืม
ทรงโปรด
ในโซเชียลทั้งหมดบอกต้องสีชมพู
สีชมพูนี่รอห้า
ค่ะ ใช่ ใช
เป็นสีของร่อห้า
ฮะ จริงว่าแต่พี่ทิพย์เล่าเล่าให้ฟังสิ
ใช่ ก็อย่างที่พระอาจารย์บอกเลยค่ะว่า
อืม
ก็ถ้าเป็นสีชมพูเนี่ยกุหลาบสีชมพูเราจะถวายเสด็จพ่อรห้า
ครับ
ก็เป็นสีที่ท่านโปรดแต่ว่าถ้าสำหรับสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์เนี่ยท่านจะโปรดดอกไม้ที่เป็นสีขาว
โอ้ย
อืม <laughs> แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเคล็ดลับนะสำหรับคนที่รักแล้วก็บูชาพระองค์ท่านเนี่ยก็คือท่านโปรดเสวยขนมเปี๊ยะด้วยนะ
อืม ครับ
เออ
อืม
อ๋อเหรอฮะขนมเปี๊ยะ
ใช่ ขนมเปี๊ยะ
เห็นบอกว่าเออท่านโปรดมากถึงขนาดเออปห้าท่านทราบอยู่แล้ว
อืม ค่ะ ก็ตามประวัติศาสตร์ที่เราได้ทราบมานะคะว่าในสมัยก่อนเนี่ยรัชเกล้ารัชกาลที่ห้าท่านก็เสด็จประพาสต่างประเทศแล้วก็เนี่ยค่ะก็มีขนมมีอะไรที่จะแบบเหมือนได้นำมาฝาก
เออ
แล้วพอนำมาฝากก็ขนมเปี๊ยะ
ก็ขนมเปี๊ยะก็เป็นขนมที่สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ท่านทรงโปรด
โปรด โอ้โห
ค่ะ
วันนี้ได้รู้ลึกรู้จริงเลยนะฮะงั้นเราเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ต้องพาชม
ค่ะ
<laughs> งั้นเดี๋ยวเราถวายเลยดีกว่าครับ
ค่ะเออ มาอยู่ตรงนี้มันพูดไม่ถูกจริงๆอ่ะแจ็คไม่เคยมาใช่ไหม
ไม่เคยมา ไม่เคยมาแล้วแบบตอนที่มองมองเนี่ยมองตาท่านมี
เหมือนท่านมีชีวิต
ท่านมีท่านมีไม่รู้มีอะไรอ่ะ
เออเหมือนท่านมีชีวิตเนาะเหมือนแบบอืม
โอ้โหสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าปริ่มไม่ใช่แค่ปริ่มแค่แม่น้ำเจ้าพระยาที่กำลังตอนนี้ปริ่มมากๆเลยตอนที่เรามา
อืม น้ำตาปริม
น้ำตาสองเราสองคนก็ปริ่มด้วยพี่ทิพย์
จริง เออ
ไม่คิดว่าจะมีโอกาส
อ
ได้มาอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ซึ่งพอมองเข้าไปแล้วรู้สึกว่าเราเรารู้สึกได้จริง
ืม อันนี้คือแบบเด็กสวนสุนันทาเออ
ๆเด็กสุนทาโอ้โหลูกพระนาง
เออ
ต้องมาจริงๆพูดเลย
จริง คือเป็นเทปที่เราแบบถ่ายทำไปก็น้ำตาไหลไปถ่ายทำไปก็ร้องไห้ไปจริงๆมันตื้นตันถ้าเกิดใครอยากรู้ทำไมเนี่ยต้องมานะคือที่เนี่ยบรรยากาศก็ดีมากติดริมน้ำแล้วก็ทุกจุดที่เราไปอ่ะทิพย์รู้สึกได้ถึงพลังของความขลังความศักดิ์สิทธิ์อ่ะพูดแล้วเดี๋ยวก็ถามว่าโม้ไงดังนั้นคุณผู้ชมคุยยกบ้านมูยกสยามเนี่ยมาตามรอยทิพย์กับแจ็คได้เลยแล้วก็จะไหว้จุดไหนยังไงเนี่ยก็คือเราก็แนะนำคุณผู้ชมไปหมดแล้วถ้าเกิดว่าจำไม่ได้หรือเอ๊ะไม่แน่ใจยังไงอ่ะก็ดูย้อนหลังได้ด้วยขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้แล้วนะจ๊ะ
อืม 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 เออ ถูกต้องนะฮะ
เออแต่ว่าวันนี้พาแจ็คเนี่ยมาแถวนนทบุรีในฐานะชาวนนทนนทบุรี
นนทบุรี
จะพาไปกินของอร่อยด้วยเพราะว่ามันมีร้านดังเป็นร้านที่แบบอยู่มานานมากของย่านนนทบุรี
คือดังอยู่มานานและตลอดค่วามนานขายดิบขายดีเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่อร่อยอย่างเดียวแล้วล่ะ
อืม ใช ถูกต้อง มันต้องมีหมู
<laughs> ไม่ใช่อร่อยอย่างเดียวแล้วล่ะเออ
ต้องมีหมูแน่ๆแต่ว่าจะต้องเป็นสัปดาห์หน้านะจ๊ะ
เออ โอ้โห
เออก็สัปดาห์นี้อิ่มเอมใจกันไปแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าอิ่มท้องแน่นอน
โอเคโอเค มาติดตามกันนะครับ
ค่ะและแน่นอนว่าพาคุณผู้ชมนะคะมาพบเรื่องราวดีๆแบบ นี้ได้ก็ต้องขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยค่ะ
ขอบคุณมากมากครับ
ตั้งแต่เปิดร้านมาถูกหวยจ้าถูกทุกงวด
โอ้โห
ตรงนี้
อืม
พี่แจ็คดูแต่เทียบกุ้งกับหน้าทิพย์ มันจะเท่าหน้าทิพย์อยู่แล้วเนี่ยฉันคงน้ำลายไหลหยดใส่กล้องกันนะคะ
อืม อืม
ไข่เต็มๆอ่ะ
นี่นี่ไม่ได้ลองไม่ได้ลองทำเคยทำอะไรให้เราแบบรู้สึกแบบ
ประทับใจ
ประทับใจพี่ไข่
หกงวดติด
ฮะ
ขอขอบคุณ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน ธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
Amarin Tiwi.